สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปี กับ จอห์นประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม ในพระธรรม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และพระธรรมมาระโกบทที่ สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงข้อที่ ห้าสิบสาม ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบหก แรกและทสางเมื่อท่านเข้าไปในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานให้แก่ท่านเป็นมรดกและท่านเข้ายึดครองและอาศัยในแผ่นดินนั้นแล้วท่านจงเอาผลแรกของแผ่นดินทั้งหมดซึ่งท่านเก็บเกี่ยวมาจากแผ่นดินของท่านซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านจงนำผลนั้นใส่กระจาดนำไปยังที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกไว้เพื่อให้พระนามของพระองค์ประทับที่นั่นท่านจงไปหาปุโรหิตผู้ประจำการในเวลานั้นและกล่าวกับเขาว่าข้าพเจ้ายอมปรับในวันนี้ต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านว่าข้าพเจ้าได้เข้าไปในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงปฏิญาณแก่บรรพบุรุษของเราว่าจะประทานแก่เราทั้งหลายและปุโรหิตจะรับกระจาดไปจากมือของท่านและวางไว้หน้าแท่นบูชาแห่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านและท่านจงพูดตอบเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่านว่าพระบิดาของข้าพระองค์เป็นชาวอารัมผู้เร่ร่อน ท่านลงไปอียิปต์และอาศัยที่นั่นมีจำนวนน้อยณที่นั่นท่านได้กลายเป็นประชาชาติหนึ่งซึ่งใหญ่โตเข้มแข็งและมีจำนวนมากและชาวอียิปต์ทำความทุกข์ยากแก่เราข่มใจเราและบังคับให้เราทำงานหนักเราก็ร้องทูลต่อพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราและพระยาเวห์ทรงฟังเสียงของเราและทอดพระเนตรความทุกข์ใจของเราความลำบากของเราและการถูกข่มเหงของเราและพระยาเวห์ทรงนำเราออกไปจากอียิปต์ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์และด้วยพระกรที่เหยียดออกด้วยความน่าเกรงขามอย่างยิ่งโดยหมายสำคัญและการอัศจรรย์องค์ได้ทรงนำเรามาที่นี่และประทานแผ่นดินนี้แก่เราเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ข้าแต่พระยาเวห์บัดนี้ข้าพระองค์นำผลรุ่นแรกของแผ่นดินซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์มาแล้วท่านจงวางสิ่งนั้นถวายเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่านและนมัสการเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจงยินดีด้วยของดีทุกสิ่งซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านแก่ครอบครัวของท่านทั้งตัวต่อตัวท่านเองคนเลวีคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ท่ามกลางท่านท่านถวายทศางจากผลผลิตของท่านเสร็จแล้วในปีที่สามซึ่งเป็นปีทศางท่านจงให้ทศางนั้นแก่คนเลวีต่อคนต่างด้าวลูกกำพร้าและแม่ม่ายเพื่อพวกเขาจะได้รับประทานให้อิ่มหนำภายในเมืองของท่านท่านจงพูดทูลพระยาเวห์พระเจ้าของท่านว่าพระองค์ยกส่วนศักดิ์สิทธิ์ออกจากบ้านของข้าพระองค์แล้วและยิ่งกว่านั้นข้าพระองค์ได้ให้แก่คนเลวีคนต่างด้าวลูกกำพร้าและแม่ม่ายตามบัญญัติซึ่งพระองค์ทรงบัญชาไว้แก่ข้าพระองค์ทุกประการข้าพระองค์ไม่ได้ละเมิดบัญญัติของพระองค์ข้าพระองค์ไม่ได้ลืมเลยข้าพระองค์ไม่ได้รับประทานทศางเมื่อไว้ทุกข์ข้าพระองค์ไม่ได้ยกส่วนออกไปเมื่อข้าพระองค์เป็นมลทินและไม่ได้อุทิศส่วนใดเพื่อผู้ตายข้าพระองค์ได้เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์พระองค์ได้ทำตามทุกสิ่งซึ่งพระองค์ได้ทรงบัญชาไว้พระองค์ทรงทอดเนตรสถาน ทัพบริสุทธิ์ของพระองค์คือสวรรค์ขอพระองค์ทรงอวยพรแก่อิสราเอลประชากรของพระองค์และแก่ที่ดินซึ่งพระองค์ทรงประทานแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายดังที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษของข้าพระองค์เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ การหนุนใจสุดท้าย วันนี้พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงบัญชาท่านให้ทำตามกฎเกณฑ์และกฎหมายเหล่านี้ฉะนั้นท่านจงระวังที่จะทำตามด้วยสุดจิตสุดใจของท่านในวันนี้ท่านได้ยอมรับแล้วว่าพระยาเวห์เป็นพระเจ้าของท่านและท่านจะดำเนินตามพระมันคาของพระองค์และรักษากฎเกณฑ์พระบัญญัติและกฎหมายของพระองค์และจะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์และในวันนี้พระยาเวห์ทรงรับว่าท่านเป็นชนชาติที่เป็นของล้ำค่าของพระองค์ดังที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กับท่านและว่าจะท่านจะรักษาพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ และว่าพระองค์จะทรงตั้งให้สูงเหนือบรรดาประชาชาติซึ่งพระองค์ได้ทรงสร้างในเรื่องการสรรเสริญชื่อเสียงและเกียรติยศและให้ท่านเป็นชนชาติบริสุทธิ์แด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านดังที่พระองค์ตรัสไว้แล้วเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบเจ็ด ศิลาจารึกและแท่นบูชาบนภูเขาเอบาลโมเสสและพวกผู้ใหญ่ของคนอิสราเอลได้บัญชาประชาชนว่าจงรักษาพระบัญญัติทั้งสิ้นซึ่งข้าพเจ้าบัญชาพวกท่านในวันนี้วันที่ท่านจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าสู่แผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานจงตั้งศิลาก้อนใหญ่หลายก้อนขึ้นและเอาปูนโบกเสียและท่านจงเขียนทุกสิ่งที่ถ้อยคำของธรรมบัญญัตินี้ไว้บนนั้นเมื่อท่านข้ามไปเพื่อเข้าแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านคือแผ่นดินซึ่งมีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ดังที่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านได้ทรงสัญญาไว้กับท่านและเมื่อท่านข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปแล้วจงตั้งศิลาเหล่านี้บนภูเขาเอบาลตามที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้และจงโบกเสียด้วยปูนและจงสร้างแท่นบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านที่นั่นเป็นแท่นบูชาอย่าใช้เครื่องมือเหล็กสกัดศิลาเหล่านั้นจงสร้างแท่นบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านด้วยศิลาที่ไม่ต้องตกแต่งและจงถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวบนแท่นนั้นพระยาเวห์พระเจ้าของท่านและจงถวายสารติบูชารับประทานเสียที่นั่นและจงยินดีเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจารึกทุกถ้อยคำของธรรมบัญญัตินี้บนศิลานั้นอย่างชัดเจนโมเสสปุโรหิตคนเลวีได้กล่าวแก่คนอิสราเอลทั้งสิ้นว่าโอ้อิสราเอลจงเงียบและฟังวันนี้ท่านได้มาเป็นประชากรของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเพราะฉะนั้นท่านจงเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านและรักษาพระบัญญัติและกฎเกณฑ์ของพระองค์ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ คำสาปแช่งสิบสองประการ ในวันนั้นโมเสสกำชับประชาชนว่าเมื่อพวกท่านยกข้ามแม่น้ำจอร์แดนนั้นแล้วให้คนนั้นยืนบนภูเขาเกริซิมและกล่าวคำอวยพรแก่ประชาชนคือซิเมโอนเลวียูดาห์อิสคาโยเซฟและเบนจามินและให้คนเหล่านั้นยืนแช่งอยู่บนภูเขาเอบาลคือรูเบนกาดอาเชอร์เซบูลุนดานและนัฟทาลีและให้คนที่เป็นคนเลวีกล่าวประกาศแก่อิสราเอลทั้งสิ้นด้วยเสียงดังว่าผู้ที่ทำรูปเคารพเป็นรูปสลักหรือรูปหล่อเป็นสิ่งพึงรังเกียจแด่พระยาเวห์เป็นสิ่งที่ทำด้วยฝีมือช่างและตั้งไว้อย่างลับๆจะถูกสาปแช่งและให้ประชาชนทั้งปวงตอบและกล่าวว่าอาเมน ให้ผู้ที่หมิ่นประมาทบิดาของตนหรือมารดาของตนจะถูกสาปแช่งและให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมนผู้ที่ย้ายเสาเขตของเพื่อนบ้านถูกสาปแช่งและให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมนผู้ที่ทำให้คนตาบอดหลงทางจะถูกสาปแช่งและให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมน ผู้ที่ทำให้เสียความยุติธรรมอันควรได้แก่คนต่างด้าวลูกกำพร้าและแม่ม่ายจะถูกสาปแช่งและให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมนผู้ที่นอนกับภรรยาของบิดาตนจะถูกสาปแช่งเพราะเขาได้เปิดผ้าของบิดาและทำให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมนให้ผู้ที่สมสู่กับสัตว์เดรัจฉานชนิดใดๆก็ตามจะถูกสาปแช่งและให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมนให้ผู้ที่นอนกับพี่สาวหรือน้องสาวจะเป็นบุตรสาวหรือบิดาหรือบุตรสาวของมารดาของตนก็ตามจะถูกสาปแช่ง ให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมนผู้ที่นอนกับแม่ยายของตนจะถูกสาปแช่งและให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมนผู้ที่ฆ่าเพื่อนบ้านของตนอย่างลับๆจะถูกสาปแช่งและให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมนผู้ที่รับสินบนให้ฆ่าบุคคลที่ไม่ได้ทำผิดจะถูกสาปแช่งและให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมนผู้ที่ไม่รักษาถ้อยคำแห่งธรรมบัญญัตินี้โดยการกระทำจะถูกสาปแช่งและให้ประชาชนทั้งปวงกล่าวว่าอาเมนไปเป็นพันธสัญญาใหม่ มาระโกบทที่ สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดถึงข้อที่ห้าสิบสาม สาวกปฏิเสธคำพยากรณ์พระเยซูกล่าวกับเขาว่าพวกเจ้าทุกคนจะละทิ้งเราเพราะมีบันทึกไว้ว่าเราฟาดฟันผู้เลี้ยงดูฝูงแกะ และบรรดาแกะกระจัดกระจายไปแต่หลังจากที่เราได้ฟื้นคืนชีวิตแล้วเราจะไปล่วงหน้าพวกเจ้าอย่างแคว้นกาลิลีแต่เปโตรพูดกับพระองค์ว่าถึงแม้ว่าทุกคนจะละทิ้ง ข้าพระองค์จะไม่ทำเช่นนั้นพระเยซูกล่าวกับเขาว่าเราขอบอกความจริงกับเจ้าว่าในคืนวันนี้เองก่อนไก่จะขันสองครั้งเจ้าจะปฏิเสธสามครั้งว่าเจ้าไม่รู้จักเราแต่เปโตรพูดอย่างหนักแน่นว่าถึงแม้ว่าข้าพระองค์จะต้องตายไปด้วยกับพระองค์ข้าพระองค์จะไม่ปฏิเสธพระองค์และต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันอย่างนั้นทุกคน เกตเซมานี พระเยซูและเหล่าสาวกมายังที่แห่งหนึ่งซึ่งเรียกกันว่าเกตเซมานีพระองค์กล่าวกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่าจงนั่งลงที่นี่ขณะที่เราอธิษฐานพระองค์พาเปโตรยากอบและยอห์นไปด้วยและพระองค์เจ็บปวดรวดร้าวและหนักใจมากพระองค์กล่าวกับพวกเขาว่าจิตใจของเราเป็นทุกข์เจียนตายจงอยู่ที่นี่และเฝ้าคอยเถิดพระองค์เดินเลยพวกเขาไปเล็กน้อยและซบหน้าลงที่พื้นดินและอธิษฐานว่าถ้าเป็นไปได้ขอให้เวลานั้นล่วงพ้นไปจากข้าพระองค์พระเยซูกล่าวว่าอับบา ดาทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระองค์โปรดเอาถ้วยนี้ไปจากข้าพเจ้าเถิดถึงกระนั้นขออย่าให้เป็นไปตามพระประสงค์ของข้าพเจ้าแต่ขอให้เป็นตามความประสงค์ของพระองค์เถิดมาพบว่าพวกเขากำลังนอนหลับกันจึงกล่าวกับเปโตรว่าซีโมนเจ้านอนหลับหรือคอยเฝ้าสักชั่วโมงเดียวไม่ได้หรือจงคอยเฝ้าและอธิษฐานเถิดว่าพวกเจ้าจะไม่ตกอยู่ในสิ่งยั่วยุฝ่ายวิญญาณมีความตั้งใจดีแต่ฝ่ายเนื้อหนังกลับอ่อนแอ พระองค์เดินออกไปอธิษฐานอีกและกล่าวคำอธิษฐานเหมือนเดิม และพระองค์กลับมาอีกก็พบว่าพวกเขานอนหลับกันง่วงจนลืมตาไม่ขึ้นเลยไม่รู้ว่าจะตอบพระองค์อย่างไรพระองค์กลับมาครั้งที่สามและกล่าวกับพวกเขาว่าพวกเจ้ายังนอนหลับและพักผ่อนอยู่หรือพอแล้วถึงเวลาแล้วดูเถิดบุตรมนุษย์กำลังถูกทรยศส่งมอบไว้ในมือของคนบาปจงลุกขึ้นไปกันเถิดดูสิคนทรยศเราเข้ามาใกล้แล้วพระเยซูถูกจับกุม พระองค์ยังกล่าวไม่ทันขาดคำยูดาสหนึ่งในสาวกสิบสองคนก็เดินมาทันทีพร้อมกับกลุ่มคนจากบรรดามหาปุโรหิตอาจารย์ฝ่ายกฎบัญญัติและพวกผู้ใหญ่ต่างคนต่างก็ถือดาบและไม้ตะบองมาด้วยผู้ทรยศนั้นได้ให้สัญญาณแก่พวกเขาโดยกล่าวว่าเป็นคนคนที่เราจะจูบแก้มนั่นแหละ จงจับกุมเขาได้เลยและพาเขาไปคุมตัวไว้เมื่อเขามาถึงแล้วก็ไปหาพระองค์ทันทีพูดว่ารับบีแล้วก็จูบแก้มพระองค์พวกเขาลงมือจับกุมพระองค์แต่มีคนหนึ่งยืนอยู่ใกล้ๆชักดาบออกฟันหูผู้รับใช้ของหัวหน้ามหาปุโรหิตขาดพระเยซูกล่าวตอบพวกเขาว่าพวกท่านเอาดาบและไม้ตะบองแล้วพากันมาจับกุมเราเหมือนเราเป็นโจรอย่างนั้นหรือทุกวันเราเคยอยู่กับท่านในบริเวณพระวิหารและสั่งสอนแต่ท่านไม่ได้จับกุมเราแต่นี่เกิดขึ้นเพื่อเป็นไปตามพระคัมภีร์แล้วเหล่าสาวกก็ละทิ้งพระองค์ไว้แล้วพากันหนีไปมีชายคนหนึ่งเดินตามพระเยซูไปเขาไม่ได้สวมเสื้อผ้ามีเพียงผ้า ผืนคลุมตัวไว้และพวกเขาก็จะดึงตัวจะจับชายคนนั้นแต่เขากลับสลัดผ้าทิ้งแล้วเปลือยกายหนีไป พระเยซูถูกปรักปรำที่ศาสนสภานำพระเยซูไปยังหัวหน้ามหาปุโรหิตฝ่ายมหาปุโรหิตทั้งปวงผู้ใหญ่และอาจารย์ฝ่ายกฎบัญญัติก็ชุมนุมกันและการอ่านพระคัมภีร์ หนึ่งปี กับจอห์น ประจำวันที่สิบห้ามีนาคมขอพระเจ้าอวยพรครับ